สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ theped นะครับ ช่องของสตรีมเมอร์ที่หน้าตาดีที่สุดในช่องนี้ เพราะว่ามีผม stream อยู่คนเดียว เฮ้ วันนี้นะครับผมก็มีเรื่องมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ผมได้ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่ครับ ด้วยการซื้อทองให้แม่ครับ ขอเล่าก่อนแล้วกันนะครับว่าคุณแม่ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบทองมากนะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยเห็นความสำคัญของทองสักเท่าไหร่นะครับผมรู้สึกว่าทองมันซื้อมามันไม่ได้ใช้ทำอะไรอ่ะบางคนเขาซื้อไว้เก็งกำไรนู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเราเหมือนเอาเงินไปวางไว้เฉยๆอ่ะแต่แม่ผมชอบมากนะครับแม่ผมชอบมาก แต่ว่าผมก็ไม่เคยมีโอกาสได้ซื้อทองให้แม่ใส่สักทีนะครับด้วยความที่ว่าปีนี้ครับเป็นวันเกิดแม่นะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งด้วยนะครับก็เลยตัดสินใจซื้อทองให้แม่ครับอะไรก็ตามที่ทำให้คุณแม่มีความสุขก็อยากจะทำให้คุณแม่นะครับผมก็เลยวางแผนว่าจะไปซื้อทองให้แม่ครับพอนึกขึ้นได้ว่าจะไปซื้อทองให้แม่เนี่ยคืนนั้นเนี่ยผมก็เลย search หาร้านทองเลยที่แบบว่าใกล้ที่สุดแล้วมันมีเจอร้านหนึ่งอยู่ในโลตัสนะครับร้านนั้นเนี่ยมันปิดประมาณ2 ทุ่มแล้วตอนนั้นมันแบบทุ่มครึ่งแล้วทุ่มครึ่งแล้วมั้งผมก็เลยรีบขับรถไปชวนแม่ไปบอกแม่ว่าเฮ้ยแม่ออกไปกินข้าวกันดีกว่าอะไรเงี้ย
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วแม่
ย่าง53วันเนี้ย
ย่าง53เอาปีนี้53อ่ะ ก็เป็นอายุ53ปีครั้งแรก เกิดมาไม่เคย53ปีมาก่อน ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม53ปีครั้งแรก
ระหว่างที่ผมขับรถใช่ไหมครับผมก็หลอกถามแม่นะว่าแม่วันเกิดอยากได้อะไร
อยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิด
วันนั้นหนูชี้ให้ป๋าดูอะไรนะป๋า
อะไร
อะไรนะรถเบนซ์อ่ะ
รถเบนซ์
โห
ไม่ใช่รถเบนซ์คันที่เมื่อวานที่เห็นน่ะ สีแดงอ่ะ
โอ้ย สีแดงนี่ไม่ได้ไอ้
มัดแดง
มัดแดง
มาแต่ง
อยากได้มาแต่งเลยเหรอผมก็เลยบอกแม่ว่าแบบต่อให้ผมแบบขายของทุกอย่างในชีวิตทิ้งเนี่ยอย่าว่าแต่มาแต่งเลยเบนซ์จะได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ตอนที่ผมเลี้ยวเข้าโลตัสอะแม่เขาก็ถามว่าแบบว่าร้านข้าวอยู่ในโลตัสเหรอผมก็เลยแบบเลิ่กลั่กมากแล้วผมก็แบบว่า แวะซื้อขนมแวะซื้อของอะไรอย่างงี้
มันอยู่ในโลตัสเหรอ
เดี๋ยวแวะซื้อของกัน
ซื้ออะไรวะ
และพอถึงห้างใช่ป่ะผมก็เลยเดินเข้าไปพาแม่เข้าไปเพื่อที่จะไปร้านทอง
เดี๋ยวไปหาขนมกัน
ปรากฏว่าร้านปิดทุกคน ไม่ได้ซื้อทองครับก็เลยแบบต้องมาเฉลยกับแม่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะซื้อทองให้แม่
จริงๆจะมาเซอร์ไพรส์แม่จะแบบว่าพาแม่มาซื้อทองหลอกแม่มาซื้อทอง
เหรอ เหรอ วาย
ร้านปิดก่อนมาไม่ทันเดี๋ยวไว้ไปซื้อวันหลัง
ก็เลยเปลี่ยนใจครับพาแม่ไปกินข้าวแทน
มีเงินก็ซื้อทองไม่ได้แหวะแหวะ
อะไรนะ
มีเงินก็ซื้อทองไม่ได้แหวะแหวะ
จะพาแม่มาซื้อทองครับร้านปิดก่อน คือแถวนี้มันก็ปิดหมดแล้วอ่ะผมไปธุระข้างนอกมานะก็เลยแบบกลับมาไม่ทันนะครับ
ไม่เป็นไร
ไม่ได้เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไป
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเนาะ
เออ
แล้วหลังจากนั้นก็ไปกินข้าวกันนะครับก็ผมก็ไปกินร้านใกล้ๆบ้านนะเป็นร้านที่แบบเกี่ยวกับผักออร์แกนิกอะไรเงี้ยก็อยากให้แม่แบบว่ารักษาสุขภาพก็เลยพามากินแบบมีผักมีของมีประโยชน์เยอะๆอะไรเงี้ยครับ
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่ในร้านโอกระจูนะครับผมพาแม่มา
พามากินกระจูเหรอ
ไม่ใช่เป็นร้านผัก ได้ครับ
มันคืออะไรโอกระจู
ครับ มันคือร้านแบบว่าร้านสลัดร้านผักออร์แกนิกอะไรเงี้ย ก็สั่งอาหารเป็นที่เรียบร้อย
แต่ปรากฏว่าได้อาหารมานี่คืออาหารจานใหญ่มากใหญ่มากจริงใหญ่จนกินกันไม่หมดอ่ะ
ของแม่สั่งเหรอมันเยอะไปป่ะ
ใช่ ใช่เนี่ยแหละของแม่มีเส้นพาสต้ามีอะไร
โอ้ตาย แม่กินได้สามคำแล้วมาขนาดนี้
แม่ผมก็กินได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าแม่เขายังไม่หายดีกินได้คำสองคำสามคำแกก็อิ่มแล้วนะครับ
ต้องหาคนช่วยแล้ว
เพชรช่วยเพชรช่วยตอนแรกเพชรจะสั่งสลัดแต่เห็นจานใหญ่อย่างนี้ไม่สั่งละ
เออ ดูดิ
แล้วระหว่างที่กินข้าวกันอยู่ใช่ไหมผมก็เหลือบไปเห็นแม่กำลังเล่นโทรศัพท์อยู่นะครับ <laughs> แล้วแม่ก็เลื่อนไปเจอใจร้าว <laughs> แม่ก็เลื่อนไปเจอใจร้าวแล้วใจร้าวกำลังเต้นอะไรสักอย่างอยู่
ให้แม่ดูใครอะดูไอ้บ้าที่ไหนเนี่ย
อ๋อ ดู ดูไอ้ใจเกเร
ไอ้ใจเกเรอะ
ดูมันทำ ดูมันทำ ยัง มันนึกว่าทำอะไรอยู่ <laughs> มันจี้
มันบ้าไหม
มันบ้า ไม่เรียกใจร้าวเรียกใจบ้า
ใจบ้า
คราวนี้พอกินข้าวเสร็จนะครับผมก็กลับบ้านนะครับกลับบ้านก็วันนั้นก็ไม่ได้ไปซื้อทองให้แม่แถมแผนแตกอีกต่างหากนะครับผมก็บอกแม่ว่าเดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ยเดี๋ยวไปซื้อทองเนาะพอมีวันว่างวันประจวบเหมาะเนี่ยผมก็เลยพาแม่ไปซื้อทองอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับวันที่ผมพาแม่ไปซื้อทอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็พาแม่มาซื้อทองตามสัญญา
<laughs>
เมื่อวานวันนั้นไปแล้วแบบว่าไปไม่ทัน
ร้านปิด
ร้านปิด
วันนี้จะโดนร้านปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้
วันนี้ก็มาดึกเหมือนกันนะครับเพิ่งทำธุระเสร็จนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าแม่ชอบแบบไหนเลือกแบบไหนดีใจไหม
ทั้งร้านเท่าไหร่
ทางร้านเลยเหรอ
เออ
ทางร้านงั้นกลับกันดีกว่าครับ
<laughs>
เดี๋ยวดูแม่จะเลือกแบบไหนชอบแบบไหนดีใจไหมครับ
ดีใจ
ดีใจนะโอเคเดี๋ยวไปดูกัน
ดีใจ
ครับพาแม่มาเลือกทองนะครับ
ไม่ผ่านไม่ชอบ
เดี๋ยวปล่อยคุณแม่เลือกไปก่อนนะครับ แม่ก็กำลังเลือกอยู่นะครับ เลือกไม่ได้ว่าจะเอาไหนนะครับ
อันนี้มันแอบเล็กไม่สมกับสร้อยป่ะ
นี่
เออแม่ว่า
แม่อยากได้อันใหญ่ๆนะครับแม่บอกต้องอลังการ <laughs> จะมีจี้นะครับราคา 7,900 แล้วก็ทองอีกประมาณเกือบ 30,000 นะครับผม มาดูกันว่าจะได้อันไหนไปนะครับ ไปบ้านใหญ่เลยก็ได้นะ นี่ครับก็ได้เป็นจี้1สลึงนะครับ กับสร้อย1บาทนะครับ ของขวัญวันเกิดแม่ปีนี้นะครับผม แม่บ่นอยากได้ทอง มานานมาก
ลูกไม่เคยเห็นด้วย
ไม่เคยเห็นด้วย
ลูกกลัวใครเขามาปล้น
แต่ว่าความสุขแม่ก็เลยซื้อให้นะครับผม เบ็ดเสร็จเท่าไหร่ครับผม
แต่ถ้าไม่ได้
38,700 บาท ของขวัญวันเกิดแม่ ดีใจไหม
อืม ดีใจ
เดี๋ยวไปดูตอนแม่ถ่ายใส่นะครับโบกมือให้กล้องหน่อย คุณแม่มาถอยเพิ่มนะครับอยากได้ข้อมือเพิ่มนะฮะลูกก็จัดให้ครับไม่ขัดครับ แม่ได้ข้อมือเพิ่มลูกก็จัดให้แบบไม่ขัดเลย
มีหนูน้ำมัน
อืม <chuckles> น่ารักค่ะ
ไว้เผื่อไปเจอสาวถูกใจได้ซื้อให้เขา
เฮ้ใช่ <chuckles> โอเคค่ะ
ไหนดูหน่อย ถูกใจไหม ซื้อที่เรียบร้อยราคาทั้งหมดสุทธิอยู่ที่
เรียบร้อย ครึ่งแสนนิดนิด
54,300 บาทนะครับ ราคาครึ่งแสนนะครับผมสำหรับทองที่ซื้อให้แม่ก็มีตัวสร้อยบาทหนึ่งเนาะแล้วมีจี้ใช่ไหม
ใช่
จี้อีก
หนึ่งหลึง
1สลึงนะครับแล้วก็มีสร้อยข้อมือ
มีใส่ข้อมืออีกสองกระหลึง
อีก2สลึงดีใจไหม
ดีใจ
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลย ยิ้มไม่หยุดเลย ตอนนี้กลายเป็นคนมีค่าแล้ว มีค่าเต็มตัวเลยตอนนี้ แม่ดีใจผมก็ดีใจนะครับอ่ะบ๊ายบายคนดูหน่อย
บายครับ
ก็สุขสันต์วันเกิดคุณแม่นะครับรักแม่นะครับ
ครับรักลูกเหมือนกัน
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเซอร์ไพรส์แม่ครั้งนี้นะครับจริงๆจะเรียกว่าเซอร์ไพรส์หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ส่วนตัวเอาจริงๆผมอ่ะก็ยังคงคิดเหมือนเดิมนะผมก็ไม่ได้อินเรื่องทองเหมือนเดิมนะแต่ว่าถ้ามันทำให้แม่มีความสุขผมก็ยินดีที่จะจ่ายยินดีที่จะซื้อให้แม่นะครับถึงแม้ว่าตัวผมอาจจะแบบไม่ได้มีเงินถุงเงินถังขนาดนั้นแต่ถ้าผมพอมีแล้วมันพอเป็นความสุขให้แม่ได้มันก็คงจะดีเนาะแต่สิ่งสำคัญที่สุดผมรู้สึกว่าการที่ผมไปซื้อทองครั้งเนี้ยมันไม่ใช่ว่าผมได้ทองให้แม่นะครับสิ่งที่ผมได้จริงๆมันคือรอยยิ้มของแม่นะครับผมก็อยากจะเก็บรักษารอยยิ้มนี้ไว้นานๆนานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นรอยยิ้มที่แบบหาจากไหนไม่ได้แล้วครับ ระหว่างที่พาแม่ไปกินข้าวอ่ะแม่ผมอ่ะพูดประมาณว่าเนี่ยเดี๋ยวแม่จะซื้อสัก3 บาท5 บาทอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าอึ้งๆโอ้โห3 บาท5 บาทมันก็เป็นแสนเลยนะแม่แต่แม่ก็บอกว่าซื้อๆไปเถอะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกูตายไปนะมันก็เป็นของมึงอยู่ดีอ่ะ
ไอ้ใหญ่ๆเลย
ใจเย็น2 บาท3 บาทก็เกือบแสนแล้วนะ
ของอาจจะเป็นไรเดี๋ยวกูตายไปแล้วมันจะเป็นของใครก็เป็นของมึงอยู่ดีอะ
ก็พาแม่มาซื้อทองครับไม่ได้ซื้อนะครับเดี๋ยวค่อยซื้อพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ
พอผมได้ยินอย่างนั้นนะผมก็แบบ แอบเศร้าๆนะ <laughs> นิดหนึ่งนะครับ ก็ฝากถึงทุกคนนะครับอยากให้ทุกคนนะครับดูแลคนที่เรารักนะครับดูแลครอบครัวเราดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ดีๆนะครับแล้วก็รักพ่อรักแม่ให้มากๆนะครับผมอาจจะไม่ใช่พ่อแม่แต่อาจจะเป็นแบบคนที่เรารักอาจจะเป็นแฟนก็ได้หรืออาจจะเป็นแบบใครก็ได้ที่เรารักอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้ดูแลเขาให้ดีๆนะครับตราบที่ เรายังมีเวลาอยู่นะครับก็จบแล้วครับสำหรับคลิปเซอร์ไพรส์แม่ครับไปละเจอกันคลิปหน้าครับ
ฝากลูกเพจทุกคนรักแม่เยอะๆนะครับอะไรที่เป็นความสุขของเขาถ้าเราพอจะทำให้ได้ก็ทำให้เขานะครับ
เดี๋ยวแม่จะไปทำคีโมแล้ว
แม่จะไปทำคีโมแล้ว ใช่แม่ผมป่วยเป็นมะเร็งครับตอนนี้ก็กำลังจะไปทำคีโมนะ
วันที่ 7นี่แหละ
ก็สู้ๆแล้วฝากลูกเพจให้กำลังใจคุณแม่ผมด้วยนะครับสู้ๆ
สู้ๆรักลูกเพจทุกคน
ไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้บ้าเอ้ย
<laughs> บ๊ายบายครับเจอกัน
เราเป็นคนมีค่าแล้ว
โอเคโอเคเรามีคืนมีค่ะ เอ๋ก็ถ่ายรูปแมวไปให้พี่
ดูแม่ดีใจ
ของใครอะน่ารักจังอยากได้อยากได้เอามาด้วยนะ
เบี้ยจะเอาอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันหันแมวบอกอยากได้
เดี๋ยวเห็นตัวจริงมันจะหลงหัวปักหัวปามไอ้เหี้ย
เนี่ยเอาเลย